วันนี้มาแจกโปรโมชั่นที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ต้อนรับเดือนเมษายนนี้เท่านั้น เดี๋ยวพาไปชมรถคันเด็ดๆ คันโดนๆที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์กันเลย สำหรับคันแรกใครที่อยากได้รถกระบะแคปเอาไปไว้ใช้งานแนะนำเป็นคันนี้ โตโยต้า Hilux Revo สองจุดสี่ J Plus ได้สีเทาเมทัลลิกปี สองพันสิบเก้า ใหม่แค่หลักหมื่นสำหรับคันนี้ได้ตู้ทึบตัดใหม่สูงสองเมตรสิบให้ด้วย ที่สำคัญที่ร้านใส่ล้อแม็กใหม่ให้ สี่ เส้นยางใหม่ให้ สี่ วงเลย ภายในได้ระบบไฟฟ้ามี cool box ให้ด้วยสำหรับคันนี้ ใครที่อยากได้รถกระบะแคปจัดคันนี้ได้ หรือใครอยากได้รถตอนเดียวเราก็มีให้เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยค่ะ ส่วนรถกระบะตอนเดียวบอกเลยเราก็แต่งซิ่งให้แบบจัดเต็มสำหรับคันนี้ โตโยต้า Hilux Revo สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์เพียงแค่ หมื่น โล ได้สีเทาเมทัลลิกเช่นเดียวกันได้หน้า Z Edition แท้ที่สำคัญคันนี้เราใส่ล้อแม็กใหม่ให้ล้อแม็กเวลแล้วก็ยางใหม่ให้ สี่ เส้นตู้ทึบเราก็ตัดใหม่ให้นะคะสำหรับคันนี้ ใครที่อยากได้รถกระบะตอนเดียวปีใหม่ๆไม่น้อยๆก็จัดคันนี้ได้ หรือใครอยากได้หน้าไหนรุ่นไหนโฉมไหนนะที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เรามีให้เลือกเยอะแยะมากมายที่เห็นจอเรียงรายอยู่ตรงนี้เลย ใครสาวกโตโยต้าเราก็มีให้ใครสาวกอีซูซุเราก็มีให้ หรือใครอยากได้งบเบาๆหลักแสนกว่าบาทเราก็มีให้ ที่สำคัญโปรโมชั่นที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เดือนนี้นะจองออกรถเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นที่สำคัญเรามีจัดส่งฟรีให้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย ใครที่สนใจรถคันไหนรุ่นไหนที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะย้ำอีกครั้งหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อย่าลืมโทรเข้ามาหาปายหรือทาง inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย